ข้างๆหอนาฬิกา ตื่นมาตี 5วันนี้
ค่ะดีค่ะ
ไอ้เหลืองๆนั่นน้ำอะไรนะน้ำ
อันนี้เป็นซุปข้าวโพดค่ะ
ซุปข้าวโพด
อันนี้ซุปแครอทนะคะ
แครอท
ซุปถั่วแดง อันนี้งาดำค่ะ บัวลอยน้ำขิงนะคะทำเองหมดเลย แล้วก็อันนี้ก็ซุปฟักทองนะคะ ครับ
ซุปฟักทอง
ซุปฟักทองอันนี้จะเป็นถั่วห้าสีค่ะ ธัญพืชถั่วห้าสีก็จะมีถั่วขาวดำแดงเขียวลูกเดือยนะคะบำรุงปอดตับไตม้ามตัวนี้
ถั่ว เขาเรียกว่าอะไรนะพวกนี้
พวกนี้เขาเรียกว่าเป็นน้ำชีวจิตเพื่อสุขภาพค่ะ
น้ำชีวจิตเพื่อสุขภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ร้านเปิดกี่โมง
ร้านเปิดตั้งแต่ตี 5แล้วตี 5ก็เปิดแล้วค่ะ ค่ะ ก็ประมาณขายถึง8-9 โมงก็หมดแล้วค่ะ
8-9 โมงก็หมดแล้ว
ค่ะค่ะ
ผมตื่นมาตี 5 ผมลงมาที่รถ
ค่ะ
แล้วก็ เดินผ่านมาเห็นเฮ้ยแปลกดีอ่ะก็เลยลองสั่งกินดู นนของผมอยู่นนรอให้มันเย็นหน่อยผมไม่ชอบกินของร้อน นี่มีน้ำขิงมีเรื่องลูกเดือยมี ไม่เคยเห็นแปลกดี
เดี๋ยวนี้คนหันมารักสุขภาพกันเยอะนะคะพวกนี้ค่ะ
อะไรนะธัญพืช
ธัญพืชเพื่อสุขภาพเต้าหู้อะไรก็มีค่ะ
ครับน้ำธัญพืชเขาท่ามีโต๊ะให้นั่งด้วยข้างใน
ค่ะ
นี่ใกล้ๆกับหอนาฬิกาเลยผมถึงบอกว่าสำคัญมากเรื่องโรงแรมถ้าได้ทำเลดีนะ ผมสั่งไว้แล้ว แล้วก็เราสั่งได้ว่าจะเอาน้ำจะเอาหวานมากหวานน้อย นี่ของผม ปาท่องโก๋6 บาทหมดอันนี้ครึ่งหนึ่งนะหมดไปครึ่งหนึ่งละ แล้วก็เราไม่เอาหวาน หวานมากหวานน้อยสั่งได้เลยเขาท่า อันนี้น้ำถั่วดำใส่งาใส่ธัญพืชนิดนึง ทั้งหมดนี้21 บาท นี่กินไปครึ่งแล้วนะ อ๋ออันนี้15ถั่วปาท่องโก๋6 บาท ถ้ามา เบตงลองดูครับน้ำธัญพืชชีวจิต ไม่ได้มีแค่ติ่มซำเดี๋ยวติ่มซำสายๆเนี่ยค่อยไปกินกัน เปิดตั้งแต่ตี 5โอเค ครับ เดี๋ยวจัดการส่วนที่เหลือนี่ก่อน ก็ หลังจากที่ ชิมน้ำธัญพืชหมดไปหนึ่งชุด ลองมาสำรวจติ่มซำก่อน คือตอนนี้ยังไม่6 โมงเลยทุกคนยังนอนหลับอยู่ ผมอาสามาชิม ลองมาชิมดูสักหน่อย โอ้โหสั่งไม่ถูกเลยคราวนี้ อันนี้อันหนึ่งครับ
เลือกใส่ผักเองเลยค่ะอันนี้
อ๋อ อันนี้คืออะไรไม่รู้ครับ
กระดูกหมูค่ะ
กระดูกหมู ลืมตามาก็หิวจัดซะก่อนเลยก่อนที่ จะลงมาพร้อมกับทีมชุดใหญ่ โอเคเท่านี้ก่อน หลากหลายมาก
รับอะไรไหมคะ
เป็นน้ำเปล่าครับ
เปล่านะมี
ครับ ชื่อร้านอะไรนะ
เซ้งติ่มซำค่ะพี่
เซ้งติ่มซำติดกับหอนาฬิกาเลย
ติดกับหอนาฬิกาจ้ะ
ขายถึงประมาณกี่โมงครับ
ขายประมาณเปิดก็ประมาณ ตี 5
ตี 5
ปิดก็ประมาณ 11 โมงครึ่ง
ประมาณ 11 โมงครึ่งประมาณนะ โอเคผมขอลองชิมก่อน บรรยากาศยามเช้า เมือง เบตงนะครับมีภูเขาล้อมรอบหมดเลยนะ ตอนนี้ 6 โมงเช้านะครับ แต่เป็นภูเขาที่ไม่สูงนะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่เนี่ย หมอกยามเช้าดูดิ อันนี้คือเดือนพฤษภานะ โหนกนางแอ่นก็เยอะนะแถวนี้ผมเห็นเขาเลี้ยงนกนางแอ่นด้วย บรรยากาศ ดีมาก ชอบมาก โอเคเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เตรียมเดินทางไปเที่ยวต่อ ก็หลังจากแต่งตัวเช้านี้แต่งตัวพร้อมออกเดินทางเช้านี้ก็เดินหาร้านข้าวมันไก่ แล้วก็ชมเมืองเขาหน่อยเดี๋ยว ก็ประมาณนี้เมืองเขา นี่ติ่มซำนี่ก็อีกร้านหนึ่ง โอ้ร้านนี้ก็ใหญ่ ร้านนี้ก็เยอะ แต่ว่า ข้าวมันไก่คือไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือเช้านี้เราก็เลย มาตามล่าหาข้าวมันไก่ ก็ไม่ไกลนะครับก็โซน แถวเส้นหอนาฬิกาเนี่ยเป็นหลัก บ้านเมืองเขาสะอาดมากเลยนะ ชอบเรื่องความสะอาดเขาอะ มากๆ เป็นระเบียบเรียบร้อยดี ไประวังรถเด้อ ก็ เมืองนี้ใช้สัญลักษณ์เป็นไก่นะครับเป็นรูปไก่เป็นสัญลักษณ์นะครับแล้วก็ ในเมืองเนี่ย ชาวจีนเยอะมาก อันนี้ชุมสายโทรศัพท์ ไปเดินตามหาร้านข้าวมันไก่ก่อน ตรงข้ามกับชุมสายโทรศัพท์เบตงนะครับ นี่ ร้านเจริญข้าวมันไก่เบตงพันแท้ป่ะ เช้าเนี้ยผมเห็นสังเกตเห็นนะเขาชอบกินผัดหมี่กันอะตอนเช้าอะผัดหมี่เบตงอะ มันจะมีสองรสเนาะผมเห็นมัน จะแห้งๆหน่อยนะดูน่ากินแต่ว่าไม่ได้จัดสักคำ เอา ติ่มซำไปละกับข้าวมันไก่ดีกว่า
ขอไก่สับจานหนึ่ง
ขอเป็นจานเล็กนะ
จานเล็ก เนี่ยน้ำซุปค่ะ
เหนียวไหม
ร้อยน้ำซุป
ครับ เนี่ย บอกเกี้ยวเนี่ย
เออเราไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายกับไก่เบตงเลยอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่เกือบจะทุกร้านเขาจะมีขายเป็นไก่สับด้วยนะ
มาถึงนี่ก็ ต้องกินไก่
เจริญข้าวมันไก่
เบตง
เอาแมว
ก็คือเป็นไก่ สับไก่เบตงหมดเลยนะอันนี้เราสั่งจานเล็กมาอีกจานหนึ่งอันนี้ก็เป็นไก่เบตงนะ ปาท่องโก๋นี่7 บาทตัวใหญ่
ข้าวโกเบตง
เราก็อยากจะรู้อ่ะบอย ไก่สับ เหมือนกันระหว่างไก่สับกับข้าวมันไก่ก็คือใช้ไก่เบตงเหมือนกัน เป็นไก่ตัวเมีย นี่ครับป้ายทะเบียนเบตง หนึ่งเดียวในประเทศไทย ก็คือเป็นชื่ออำเภอแต่สามารถจดทะเบียน ขนส่งได้ โอ้ ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ อร่อยนะครับอร่อย จีนมาเลจีน
อยู่ตรงข้ามชุมสาย
สิงคโปร์มากินที่นี่กันหมดเลยนะครับ ตรงข้ามชุมสายโทรศัพท์เบตงนะครับ ก็เดินมา2ไฟแดง1ไฟแดง จากหอนาฬิกาอยู่นู่นนะ ตะเวนชิมตะเวนกินกันเลยครับเช้านี้
อ๋อใบกระท่อมเหรอพี่
เมืองเขาสะอาดมากนะครับ น่าเดินเที่ยว
ลำบากไอ้ว่าพอลำบากกูเห็น
อันนี้ง่ายๆลาก่อนเบตงอ่ะ
แล้วอันนี้อยากทำ ไก่อะ ไก่
นี่สวนสาธารณะด้านหลังมีไก่เบตงนะไก่ไม่มีหาง
มีไดโนเสาร์ด้วยนะ
ดีแต่
แล้วก็อุโมงค์มินี่
บางเคยมีไดโนเสาร์อยู่หน้าอุโมงค์ไก่แล้วก็ไดโนเสาร์ กล้องอยู่ไหนเราไปโอน
อุโมงค์มงคลฤทธิ์
เบตง
เบตงมงคลฤทธิ์ อากาศเย็นนะเช้านี้ 26 องศา เราจะกลับมาอีกเบตง ร้านเหล้า มีซ้ายขวาเลยนะครับสำหรับนักดื่ม เป็นข้อมูลบอกไว้
จำได้นี่คน
โอเคลาก่อนเบตงเราจะไปตะเวนเที่ยวที่อื่นต่อ
ก็มันใจนี่ก็ตั้มหมด
เนี่ย
สงสัยมันจะขับรถเล่นอยู่
หมู่บ้านจุฬาภรณ์นะครับ จากถนนใหญ่เข้ามาประมาณ 22 กิโล นี่ครับหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 10 นะนี่ใช้คำว่า 10 มีหลายหมู่บ้านด้วยนะแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์จีนคอมมิวนิสต์นะครับเสียค่าเข้า 50 บาท แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ มีพิพิธภัณฑ์ ตรงนี้นะครับ มีโรตีต้นหอมมีน้ำเฉาก๊วย หมู่บ้านตรงนี้เคยเป็นจีนคอมมิวนิสต์นะครับ ตอนนี้เราวางอาวุธหมดแล้ว ค่าเข้า 50 บาทนะครับเขาจะเปิดพิพิธภัณฑ์ให้ดู แล้วก็ เดินไปอีก 15 นาทีไปดูต้นไม้ใหญ่ต้นสมพงษ์ ที่นี่ก็เหมือนเดิม มังคุดทุเรียนเงาะ ตลอดทางแล้วก็ในหมู่บ้านเต็มเลยนะครับ โอเคผมจะไปที่อื่นกันต่อครับ นี่ครับ หมู่บ้านจุฬาภรณ์10นะครับมีเยอะนะครับมีจุฬาภรณ์เยอะนะครับแต่ว่าที่น่าเที่ยวก็คือน่าจะเป็นจุฬาภรณ์10เนี่ยครับ อยู่ในป่าเขาเลยนะเข้ามา เขียวมากแถวนี้ ตรงนี้เป็นศูนย์ป้องกัน สาธารณภัยส่วนตำบลอัยเวงนะครับที่เราจะมาแวะก็คือสะพาน แต่ปูซู เป็นสะพานไม้สะพานเก่าดั้งเดิม เลยจุดที่เราจะไปชม อายเวงอ่ะ ไม่ไกลนะครับ รู้สึกตรงนี้จะเป็น อะไรนะหมู่บ้านกิโลที่32มั้ง เหมือนจะเห็นป้ายเมื่อกี้นะ
โบกไม้โบกมืออะไรดูไปข้างหลังนู่น
แม่น้ำอะไรตรงนี้ แม่น้ำปัตตานี
แต่อยู่ในเขต
ไม่เดินไปแล้วนะพี่ขี้เกียจละ
ทานโต
ฮะ
ทานโต
บ้านทานโต
เมื่อกี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามไปด้วย
มีมอเตอร์ไซค์ข้ามด้วยเหรอ เนี่ยดูดินี่ก็มีเงาะอีกแล้วเห็นปะ เงาะทุเรียนเยอะมาก คือ ไปทางไหนก็เจออะ ตรงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งที่เขามาถ่ายรูปกัน เป็นสะพานแขวน สะพานสลิง แม่น้ำปัตตานี ประมาณนี้ อ้าว มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวผมจะหลบยังไง เดี๋ยว โอ้ นี่นะครับเขายังสัญจรกันอยู่เห็นปะ โอเคไปที่อื่นกันต่อขอถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว
น้ำไหลอยู่ครับ น้ำไหลแรงอยู่
ก่อนจะเข้า ตัวเบตงประมาณสัก50 กิโลนะครับ เราจะถึงเขื่อนบางลานก่อน บางลานหรือบางลาเนี่ย ตรงเนี้ย ขับรถขึ้นมาเลยมันมีทางขึ้นมาเขียนว่าจุดชมวิว แต่จุดที่เราไปถ่ายรูปกันจริงๆคือจุดนู้นนะครับ แต่ว่าวิวข้างบนเนี้ยสวยกว่า มีเรือล่องเรือด้วย เมื่อกี้ผมเห็นเรือ เหมือนเรือนำเที่ยวหรือเปล่าอยู่ข้างล่างเนี่ยพอดีฝนตกนะครับ ฝน8แดด4ของจริง ผมก็จะถ่ายเป็นคลิปสั้นๆแบบนี้ครับแล้วเอาไปรวมกันช่วงท้ายคลิปนะครับเพราะว่า มาเบตงนี่ที่เที่ยวเยอะเยอะเกิน เยอะมากเลยถ่ายแบบ ยาวๆไม่ได้อะครับ ก็จะถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตแล้วก็ไปรวมกันท้ายคลิป ส่วน ต้นคลิปนี่ก็จะ น่าจะเป็นจุดสำคัญสำคัญนะ บอยนี่เขื่อนอะไรนะ บางลางบางลาง เนี่ยมีเรือเที่ยวด้วยอ่ะ เห็นข้างล่างไหม ซูมได้ไหมเนี่ย โอ้ซูมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งไว้ เป็น2ชั้นมีแพเปียกลากแพเปียกด้วยโอ้น่าสนใจ โอเค ดูกันจุดอื่นกันต่อ วัดช้างให้ วัดช้างให้อยู่เขต ยะลาแล้วเนาะ ห่างจากตัว ยะลาอยู่อำเภอโคกโพห่างจากตัวยะลาประมาณ30กว่ากิโลถ้านั่งเครื่องมาจาก จังหวัดไหนก็ช่างแล้วมาลงที่หาดใหญ่เนี่ย ก่อนที่เราจะเข้ายะลาเนี่ย ถ้าจะแวะเที่ยว วัดช้างให้นะให้ตั้ง GPS ว่าวัดช้างให้เลยนะครับ แล้วก็จากวัดช้างให้เนี่ยสามารถทะลุไปยะลาได้นะครับห่างอยู่ที่ประมาณ30กิโล30กิโลนิดๆ ก็จุดที่เราเดินผ่านเข้ามาตอนแรกนั่นเขาจะจุดประทัดจุดประทัดกันนะครับ อ๋อนี่มีงานบวชด้วยมั้ง ก็ จุดที่เขาเข้าไปกราบ รูปปั้นหลวงปู่ทวด นี่วัดช้างให้ มงคลชีวิตนะครับมากราบไหว้หลวงปู่ทวด ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับ แวะท่องเที่ยวแล้วก็มากราบหลวงปู่ทวดเป็นมงคลชีวิตนะครับ ห่างจากหาดใหญ่ พอสมควรเลย แล้วก็ห่างจากยะลาประมาณ30กว่ากิโลคือจะแวะขาไปหรือขากลับก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลานะครับ อยู่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่ เขาบอกว่าเป็นสถานที่สวย เขาเรียกอะไรนะ ของ อินเดีย ทัชมาฮาลเมืองไทย เสียดายข้างหน้าน้ำแห้งมีน้ำอยู่สองส่วนสองจุดทำเหมือนทัชมาฮาลเลยเนี่ยตรงนี้น้ำแห้งนะ แล้วก็ด้านหน้านู่นแต่ด้านหน้านู่นมีน้ำนะ อยู่ริมถนนใหญ่เลย แต่ว่าเราตั้งใจมานะครับสำหรับตรงนี้ ข้างบนนั่นน่าจะขึ้นได้เนาะ มีห้องกระจกมีหน้าต่างด้วย มีที่ละหมาดข้างบน ก็พอดีเราจะมาจบทริปที่นี่ทริปนี้ผมไป เบตงนะครับเป้าหมายเราคือเบตง เรียบร้อยไปแล้ว2 วัน คนเบตงน่ารักใจดียิ้มยิ้มง่ายยิ้มเก่ง อัธยาศัยดีมาก ก็ชอบนะชอบเบตงรับรองว่ามีโอกาสได้ไปอีกแน่นอน เมืองเบตงน่าเที่ยวนะครับบอกเลย แต่ว่าที่สำคัญเลยคือ ควรจะหาที่พักให้ได้ใกล้กับหอนาฬิกาให้ได้ก่อน แล้วก็วันนี้ เดี๋ยวเราตอนเย็นเราจะรถเช่าไปคืนนะครับเราใช้รถเช่าจากหาดใหญ่นะครับชื่อลานโพ ลานโพรถเช่านะครับ บอกไว้เป็นข้อมูล แต่ว่าไปหาข้อมูลเอาเอง ในเว็บไซต์เขานะครับ ลานโพรถเช่า ตรงนี้ เป็นสถานที่ที่เขาขึ้นมาละหมาดนะครับ ผมคิดว่าผมคงไม่เข้าไป เดี๋ยวต้องถามข้อมูลก่อน พี่ครับ ตรงนี้เราเข้าไปได้ไหมครับ ต้องถอดรองเท้าเนาะ เป็นข้างในเขาเป็นอะไรไม่รู้ครับ ที่ละหมาดเนาะ ผู้ชายเดินเข้าไปได้เนาะ ถอดรองเท้าถอดหมวกโอเคผมจะลองเข้าไปดู น้องครับ ผมเข้าไปได้ไหม ขอบคุณครับ มาเราเข้าไปดู จริงๆ สมัยที่ผมอยู่กรุงเทพนี่ผม มาสร้างมัสยิดแถวแถวหนองจอกนั่นหลายหลังหลายที่เลยนะครับ กว้างใหญ่ ลมเย็นดี นี่นะครับมุมไกลหน่อยแล้วก็ พอดีเมฆบัง <laughs> ก็อลังการดีนะครับสวยดี สำหรับ มัสยิดกลางนะครับมัสยิดกลางสงขลา ก็ คงจบคลิปเท่านี้แล้วนะครับ ที่แรกว่าจะไป อะไรอ่ะ จะไปมัสยิดอะไรนะคือเซะอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็ เจ้าแม่ลิ้มกอเนียว แต่ว่าเดี๋ยวเวลาจะไม่ทัน ต่อไว้รอบหน้า ก็เดี๋ยวจบคลิปเท่านี้นะครับแล้วก็เราต้องไปหามื้อเย็นที่ สงขลาสักมื้อหนึ่งแล้วก็จบ ภารกิจทริปเบตง เจอกันคลิปหน้าครับ